วัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีสายล่าทุกท่านครับผม วันนี้ปืนยิงปลาวังสะพุงครับ ก็วันนี้ได้งานรางนะครับ ได้ทำงานประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับ ฝนตกครับ ได้ทำงานเพิ่งเพิ่งได้ทำงานบ่ายสองนะครับ เป็นงานเปลี่ยนเปลี่ยนรางนะครับ ลูกค้า ทำปืนตกนะครับ ทำปืนตกทำปืนล้มนะครับ รางดุ้งรางคดนะครับ รางมะค่าแต้นะครับ ก็ทำดีเกินครับช่างก็ทำดีเกินก็ประมาณนี้เลยครับพังเลยนะครับ ได้แกะออกแบบนี้นะครับ ติดแน่นดีเกินครับ ก็ทำใหม่ครับผมนี่ รางประดูนะครับ นี่เพิ่งเซาะร่องนะครับเซาะร่องวางท่อทองเหลือง แล้วก็เซาะร่องปีก แล้วก็ไกนะครับ ก็ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับนะนะ นะครับ เป็นไกเก่าของลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นไกฝังรางนะครับ ช่างก็จะ ใส่ท่อทองเหลืองก่อนนะครับเอากาวยึดท่อทองเหลืองไว้หนึ่งคืนนะครับ ก็จะมากัดออกนะครับ กัดท่อทองเหลืองออกเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ประมาณนี้ครับ สองท่านนะครับเปลี่ยนรางเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลวดลายหน่อยนะครับนี่ แล้วแต่คนชอบครับสั่งได้นะครับ อ่าเดี๋ยวช่างจะ เอากาวร้อนหยอดนะครับ เอาวางแบบนี้เลยครับซอกร่องพอดีแล้วก็วางลงไปพอดีแล้วก็ กาวร้อนหยอดทิ้งไว้คืนนึงครับผมอ่าเดี๋ยวช่างจะ หาตำแหน่งแล้วก็หยอดกาวร้อนนะครับ โอเคครับ วางได้ตำแหน่งหมดแล้วนะครับช่างก็จะหยอดกาวทิ้งไว้ หนึ่งคืนนะครับ หยอดแล้วขอบข้างนะครับ หยอดลงไปเยอะๆเลยนะครับ หยอดทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับอ่าเดี๋ยวยึด ยึด ยึดท้ายรางกับปลายรางก่อน นะครับ ที่เหลือก็ตัดทิ้งครับ ว่า เอาตามสเปคที่ลูกค้าสั่งนะครับ ทิ้งปลายสามสิบห้า สี่สิบเซนอย่างเงี้ยครับ เราได้ตามสเปคแล้วเราก็ตัดทิ้งนะครับ ที่เหลือช่างก็เอาเก็บไว้โมเป็น ปืนยิงหนู ฝังทองเหลืองอย่างเงี้ยครับมีโอกาสก็ได้ทำครับ แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำให้ลูกค้าก่อนนะครับ มีเวลาก็ค่อยมา ทำโปรเจกต์ตัวเองนะครับ ก็คิวงานก็เริ่มว่างแล้วนะครับลูกค้า ท่านใดสนใจก็กดติดตามหรือว่าสั่งงานกันได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมก็ศูนย์หกสามนะครับหกเจ็ดแปดสี่เจ็ดหนึ่งสี่นะครับ เป็นอันเดียวกันกับ ไอ ดี ไลน์ ครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่แหละครับกว่าจะได้ รางฝังทองเหลืองแต่ละเส้นนะครับ เพราะว่าช่างมี trimmer เล็กตัวเดียวนะครับ ในการเซาะร่องนะครับ ค่อยๆทำไป สามชั่วโมงกว่าๆบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้ ห้าโมงเย็นแล้ว เพราะว่าวันนี้ฝนตกครับ ที่ทำงานผมก็ประมาณนี้เลย <laughs> ฝนฝนตกมาก็หยุดก่อน นี่ครับ เอาจนเสร็จนะครับผม อ่าเสร็จแล้วครับผม ก็หยอดกาวร้อนทิ้งไว้ หนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้หรือตอนผมว่างนั่นแหละครับ จะได้เอา trimmer นะครับ trimmer ผมก็ตัวเล็กตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เอามากัด ท่อทองเหลืองออกเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ หรือตามที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับ อันนี้มันไม่ตายตัวครับผมก็ แล้วแต่ร่องที่เราวิ่งไว้นะครับ ลึกไม่เท่ากันนะครับ ส่วน งานคิวก็ มีบางๆแล้วนะครับ ที่ตัดไว้ก็ยังมีอยู่นะครับนานาสนใจนะครับมีตัวนี้ เป็นไม้เกล็ดครับผม ผมทำเป็นกำคอ คลาสสิกไว้นะครับ เป็นเศษไม้เกล็ดที่ ผมเหลือไว้นะครับนี่ ซับท้ายด้วยประดู่ลายเสือนะครับ ลายเสือมันยังไม่ขึ้นหรอกครับมันต้องขัดก่อนนะครับผมนี่ประมาณนี้ เป็นไม้เกล็ดตระกูล พยุงชิงชันพวกนี้ครับเนื้อไม้เหมือนสาทรเลย นี่ เป็นตระกูลไม้เกล็ดแน่นอนครับ ใครชอบก็ติดต่อมาเลยนะครับ ท้ายนี้ จะทำสเปคไหนสั่งได้เลยนะครับ ใส่รางอลูหรือรางไม้นะครับ เพราะว่าราคาก็ แล้วแต่ แล้วแต่อะไร